การจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายบอกเลยครับว่าเสียวซี้สะท้านทรวงเหลือเกิน เพราะว่าเป็นการจับซุปเปอร์แมตช์แทบทุกคู่ ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดเจอแมนซิตี้บาร์เซโลนาพร้อมประจันหน้ากับปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ทว่าอีกหนึ่งคู่ที่เป็นไฮไลท์ครับคงหนีไม่พ้นอาร์เซนอลเมื่อต้องโคจรมาเจอกับโจทย์เก่าอย่างบาเยิร์นมิวนิกซึ่งก่อนหน้านี้นะครับการจับสลากจะเริ่มขึ้นก็มีผู้คนมากมายคาดเดากันว่าอยากเห็นคู่นี้กลับมาเจอกันอีกรอบ แม้แต่สาวกไอ้ปืนใหญ่ก็อยากจะขอแก้แค้นเสือใต้เหลือเกินเพราะว่าชั่วโมงนี้อาร์เซนอลมีฟอร์มการเล่นที่กากันไม่แพ้ใครการันตีด้วยการครองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ณเวลานี้ทำไมอาร์เซนอลถึงต้องการอยากจะล้างแค้นบาเยิร์นมากขนาดนี้มีความเป็นมาอย่างไรวันนี้ขอบสนามจะไปย้อนความหลังให้ฟังกันนะครับ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง หากเราย้อนอดีตกลับไปสัก 7-10 ปีที่ผ่านมาต้องกราบเรียนตามตรงว่าคุณภาพและความแข็งแกร่งของอาร์เซนอลไม่สามารถไปทัดเทียมกับบาเยิร์นมิวนิกได้เลยเนื่องจากไอ้ปืนใหญ่ช่วงนั้นเป็นช่วงผลัดใบกุนซือดันเด็กดาวรุ่งขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมผสมผสานกับพวกตัวเก่าๆหลังหมดยุคเทียรี่อองรีตำนานหัวหอกยุคนั้นอาร์เซนอลนำโดยเมซุตโอซิลซานติกาซอลาโอลิวิเยชิโรเป็นต้นแต่กลับกันนะครับทางเสือใต้ไม่ต้องพูดถึงแข็งแกร่งทั่วแผ่นดินอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเลวานดอฟสกี้โทมัสมุลเลอร์ชาบี้อลองโซฟิลิปลามและมานูเอลนอยเออร์เรียกว่าตำนานทุกตำแหน่งและไม่รู้เป็นอะไรครับเวลาที่อาร์เซนอลผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีมที่พวกเขาต้องจับเจออยู่ร่ำไปจะไม่พ้นบาเยิร์นกับบาซ่าซึ่งทุกครั้งไอ้ปืนใหญ่มีอันต้องกระเด็นตกรอบแม่งทุกรอบความแค้นมันเริ่มจากยูฟ่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อปี 2012 ครั้งนั้นอาร์เซนอลทำได้ดีมากจนเกือบจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้อยู่แล้วเพราะต่อให้จะแพ้คาบ้านมาก่อน 1-3 แต่ทว่าเลก 2 ครับบุกไปชนะเสือใต้ถึงถิ่น 2-0 แต่มันไม่เพียงพอสุดท้ายจบกันที่ 3-3 แต่ต้องกระเด็นตกรอบไปด้วยกฎประตูทีมเยือนแบบน่าเจ็บใจความแค้นที่ 2 ก็เหมือนฟ้ามีตาครับซีซั่นต่อมาอาร์เซนอลมีโอกาสไปล้างแค้นอีกครั้งเมื่อจับสลากเจอกับเสือใต้รอบ 16 ทีมสุดท้ายเหมือนเดิมแต่ทว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์คล้ายๆกันครับเมื่ออาร์เซนอลแพ้คาบ้านด้วยสกอร์ 0-2 ก่อนจะทำได้เพียงเสมอ 1-1 ในเลกที่ 2 จอดป้ายแค่รอบนี้เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ซ้ำซ้อนจริงๆความแค้นที่ 3 เมื่อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันแน่แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้เจอกันในรอบน็อกเอาท์เมื่ออาร์เซนอลจับสลากรอบแบ่งกลุ่มมาอยู่ในสายเดียวกันกับบาเยิร์นเรียกกันว่าเจอกัน 3 ปีติดต่อกันซึ่งนัดที่เอมิเรตสเตเดียมเป็นทางไอปืนใหญ่เอาชนะได้ด้วยสกอร์2-0 จากชิรูและโอซิลแต่ทว่าอาร์เซนอลก็โดนทางบาเยิร์นทบต้นทบดอกเต็มที่เมื่อไปเล่นที่อาริอันอารีนาและก็เป็นเสือใต้ถล่มไอปืนใหญ่แบบจุกๆ5-1 ซึ่งการยิง 5 ลูกนี้เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าแค้นฝังหุ่น 2 ซีซั่นต่อมาในปี 2017 อาร์เซนอลก็ช่างดวงสมพงษ์จับสลากมาเจอกับบาเยิร์นอีกแล้ว และก็ยังคงเป็น UCL รอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่ทว่าคราวนี้ต้องใช้คำว่า outclass เพราะว่าอาร์เซนอลไร้ทางสู้ ไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าเกมเยือนบาเยิร์นไล่ถล่มไอปืนใหญ่ด้วยสกอร์เดียวกัน 5-1 และก็เป็น 5-1 รวมกันเป็น 10 ประตูต่อ 2 นับเป็นสิ่งที่ไม่น่าจดจำเหลือเกินในยุคท้ายของอาร์เซนเวนเกอร์นั่นก็หมายความว่า 3 เกมหลังสุดที่อาร์เซนอลเจอกับบาเยิร์นพวกเขาโดนยิงแบบเละเทะรวมถึง 15 ประตู ยิงใส่เสือใต้ได้เพียง 3 เม็ดเท่านั้น นับว่านี่เป็นความแค้นที่ไอ้ปืนใหญ่ล้างอาถรรพ์ไม่ได้สักทีเนื่องจากชั่วโมงนั้นคุณภาพต่างกันและหลังจากนั้นนะครับไอ้ปืนใหญ่ก็หลุดวงโคจร UCL ไปเลยไม่ได้เล่นถ้วยนี้นานถึง 6 ปีเต็ม อย่างไรก็ตามครับแค่การ comeback กลับมาปีแรกของอาร์เซนอลก็ได้เจอโจทย์เก่าบาเยิร์นทันทีแต่ทว่าครั้งนี้พวกเขามีสถิติผลงานที่ดูเหนือกว่าทำให้แฟนบอลดูมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมหลายขุม และก็หวังอย่างมากครับที่จะล้างตากับความแค้นที่สั่งสมมาให้ได้ ซึ่งทันทีที่จบการจับสลากครับโทมัสมุลเลอร์แนวรุกตัวเก่าของบาเยิร์นก็ขอเปิดก่อนเพื่อความได้เปรียบ เมื่อเขานะครับทำการอัดคลิปท้ารบไปถึงไคฮาแวร์ตและอาร์เซนอลโดยการบอกว่า สวัสดี ว่าไงจ้าน้องปืนและพี่คาย ฉันรอเจอนายอยู่ ผมบอกเลยว่านี่เป็นการจับสลากที่ดีทั้งสองทีมเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเราไปถึงสนามทั้งสองแห่งก็ยอดเยี่ยม ผมว่านี่มันจะเป็นเกมที่ยาก แต่เราคิดบวกเสมออยู่แล้ว แล้วเจอกันนะอาร์เซนอลไม่ต้องไปคิดเยอะให้เป็นดราม่านะครับ เพราะว่ามุลเลอร์ก็อัดคลิปขำๆตามสไตล์ของพี่แกอยู่แล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้แกก็เคยอัดคลิปให้พี่เลวานตอนเจอกับบาซ่าเมื่อปีที่แล้ว เดี๋ยวต้องมารอดูกันครับว่าการเปิดแบบนี้ของมุลเลอร์จะเป็นอย่างไรกันแน่ ซึ่งคู่นี้มันจะน่าดูยิ่งกว่าเดิมครับ เมื่อเราจะมีแฮร์รี่เคนอดีตดาวยิงของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่นับเป็นคู่อริโตฉกาจกับอาร์เซนอลย้ายมาล่าตะข่ายกับบาเยิร์นอาร์เซนอลจะดับฝันการคว้าแชมป์แรกของเคนได้หรือไม่ หรือว่าเคนจะเป็นคนฝากรอยเท้าย้ำแค้นให้กับบาเยิร์นได้อีกครั้ง เรามารอดูกันนะครับ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง